ผมมา3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เข้ามา ดูแลแล้วก็แก้ไข ตอนนี้อยู่ในสภาพปกติหรือยังครับ
ครับ เริ่มดีขึ้นแล้วครับ อาการของทุเรียนเริ่มฟื้นตัวครับ หลังจากหมดหน้าฝนไปที่น้ำมันท่วม ตอนนี้เราก็ เริ่มดูแล้วว่าอาการดีขึ้นแล้วครับ ฟื้นฟูดีขึ้นครับ
ถ้าหลังจากนี้ไปก็มีแต่ ดูแลน้ำ
ครับ ดูแลน้ำแล้วก็ให้
RD 2551
สารตัวนี้น้ำยาRD2551เนี่ย ทุกๆ3 วันครับ
ครับ
แล้วก็
อาจจะมีการใส่ปุ๋ยบ้างนิดหน่อย
ครับผม ใส่ปุ๋ยบ้างนิดหน่อยเป็นอาจจะเดือนละครั้ง หรือ2 เดือนก็ได้ครับ ที่ใส่ปุ๋ยให้รากมันเดินครับ
แต่ในการปลูกทุเรียนนอกจากจะ ดูแล เรื่องการจัดการน้ำการจัดการดิน ยังมี ตัวที่น่าเป็นห่วงก็คือแมลง
ครับ
RD2551 นี่เป็นสารพิเศษมาก
ครับ
ทำให้ แมลงไม่มี
ไม่มีครับ ดูใบแล้วไม่มีแมลงมากินครับ
ถึงแม้ว่าต้นจะไม่โต ด้วยความรวดเร็ว
ครับ
แต่ต้นอยู่ในสภาพที่ อยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
ยังไม่ถึงดีมาก แต่ที่ดีมากที่สุดก็คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ครับผม
กับยาฆ่าเชื้อรา ที่เป็นโรคราไฟทอปธอรา
ยัด
หรือโรคก้านธูป
ครับไม่ได้ใช้อะไรครับ
อันนี้คือข้อดีข้อเด่นนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ เหตุผลที่มาบันทึกคลิปนะครับ เราจะมาหาข้อดีที่สุดของสารตัวนี้ RD251 เป็นสารวิจัย ทำไมจึง ต้องมีการ ใช้ แล้วก็ทำไมจึงต้องมีการแนะนำเพราะว่า โดดเด่นที่สุดคือแมลงไม่มี
ไม่มีครับ
โรคราไม่มี ไวรัสไม่มีนะครับ แมลงส่วนใหญ่จะมีเพี้ยจักจั่นฝอย เพี้ยไก่แจ้ เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟนะครับ สรุปแล้ว แมลงที่น่ากลัวเหล่านี้ ไม่เข้ามาทำลาย
ไม่มีครับ ไม่เข้ามาเลยครับ
แมลงปีกแข็งอะไรก็ไม่เข้ามาทำลาย
ครับ
เป็นข้อดีครับท่านผู้ชม จะมีสักกี่สวนครับที่ สามารถจัดการ ในระบบการป้องกันแมลงกับโรคได้เท่ากับการใช้ RD251 นะครับ นี่คือตัวอย่างที่น่าจะนำเสนอเข้าสู่ในสังคม และวงการเกษตร
ครับ
ของ บ้านเราประเทศไทยหรือ ต่างประเทศก็ได้ถ้าจะติดต่อเข้ามานะครับ ก็มีเวียดนามก็มีการนำไปใช้หลายปี นะครับ ทางลาวก็มี นำไปใช้ในการแก้ปัญหา เชื้อ โรคราสนิมของแก้วมังกร ส่วนเวียดนามนำไปใช้เพื่อให้ทุเรียนดก นะครับทำให้ผิวสวยลูก มีคุณภาพดี เห็นไหมครับ แต่เรา นำมาใช้เพื่อให้ทุเรียนไม่ตาย
ครับ
และ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงกับยากำจัดโรคเชื้อราสุขภาพเราก็ดีด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห สองตัวนี้อันตรายนะ
ครับ
ถ้าเราเจอยาฆ่าแมลงอยู่ตลอดแล้วก็แมลงลุมกินใบทุเรียนเราก็ฉีดยาฆ่าแมลง เราก็แย่ใช่ไหม
ครับครับ
หายใจก็ไม่ค่อยจะสะดวกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับถึงแม้จะไม่ถึงขั้นเกษตรอินทรีย์แต่อยู่ในขอบข่ายของระบบ GAP สบายๆเพราะว่าจะมีการใช้ปุ๋ยแค่นิดเดียวเท่า นิ้วก้อยเนาะ
ครับ
ต่อ1เดือนนะครับอาจจะเป็นปุ๋ยสูตรอะไรก็ได้ ทำให้มีธาตุอาหารเพิ่มเติมขึ้นมา RD 251ตอบสนองต่อปุ๋ย ไส้เดือนเหมือนกันปุ๋ยคอก
ครับ ครับ
นิดหนึ่งนะครับสรุปแล้วหนึ่งอย่างละ1หางช้อน คงจะทำให้ทุเรียน โตเร็วมีใบที่ใหญ่ และมีใบที่สีเขียวอยู่ในเกณฑ์ไม่ขาดไนโตรเจนนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราพบว่ามี การปลูก กล้วยไข่หรืออะไรต่างๆเรามีปัญหา เพราะว่าดินเหนียวเกินไป กล้วยไข่ก็อยู่ได้ในเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เหลือไม่เท่าไหร่ประมาณ 20%
ครับ
นะ
ครับ
เหลือแค่นี้เอง เราก็ เลยมีไอเดียที่ว่า เราทดลองแปลงฝรั่งกิมจู ที่ สวน มูลนิธิ Dr.Gon Sukkasem นะครับที่บ้านทรงไทยปรากฏว่าฝรั่งได้ผล
ครับ
1 ปีเท่านั้นฝรั่งให้ลูกละ นะครับ และตอบสนองต่อ เกิดในดินเหนียวได้ จึงตัดสินใจ ทูลเลยอยากให้ปลูกฝรั่งใช่ไหม
ครับครับผม
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
เพราะว่าดูเหมือนจะปลูกง่ายแล้วก็ได้เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆครับ เพราะเรามี RD2551 ฉีดพ่นอยู่แล้วมันก็จะออกลูกตลอดเราทำให้เรามีรายได้ตลอดครับ ก็เลยอยากจะได้ฝรั่งมาปลูกครับ
ขั้นแรกเราอยากจะปลูกประมาณสัก 3-4 ไร่ก่อนเนาะ
ครับ
เพื่อเป็นแปลง นำร่อง
ครับผม
แต่เรายังไม่รู้ว่าจะ ได้จำนวนกี่ต้น บวกลบแล้วน่าจะประมาณ500ต้นนะครับ
ครับ
คร่าวๆก็อยู่ในเกณฑ์ของการปลูกฝรั่งนะครับ ก็คือประมาณ3 เมตร
ห่างกัน 3 เมตร
คร่าวๆประมาณ3เมตร
ระยะห่าง3 เมตร
แสดงว่า1ร่องจะมีต้นฝรั่ง2แถว ใช่ไหมครับ ระหว่างร่องทุเรียนเนี่ยจะมีต้นฝรั่งนี่ต้นหนึ่งนู่น
ต้นหนึ่ง
ฝั่งนู้นต้นหนึ่ง
ครับ
เท่ากับมี2แถว
ครับ
ถ้าแห้งแล้งมากๆเราจะนำน้ำเข้ามา
ครับ ในร่องได้
ในร่องเลย
ครับ
ทำให้ ฝรั่งได้ชื้นขึ้น
ครับ
งานดีๆนะครับ ในช่อง Dr. Gon Sukkasem นะครับ วันนี้ก็ ข้อมูลก็คงจะประมาณนี้ก่อน อีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นการปลูกฝรั่งนะครับ
ใครคิดทำสวนอยู่ทดลองได้ครับ
<laughs>
RD2551ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับลองใช้ดู
<laughs>
รับรองไม่ผิดหวังครับได้ผลแน่นอน
ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ 0863280914 นะครับเบอร์ตรงเลย 0863280914 หรือเว็บไซต์ rd2551.com
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา